สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ หมอนุ่นแพทย์หญิงอาทิตยาเม่งสิริค่ะ เป็นอาจารย์แพทย์ด้านปรับรูปหน้านะคะ แล้วก็ที่คลินิกเราเนี่ยมีการใช้ฟิลเลอร์ค่ะในการยกใบหน้านะคะ หลังจากที่เราฉีดเสร็จทันทีนะคะ จะเห็นว่าใบหน้าข้างนี้นะคะ ได้รับการฉีดฟิลเลอร์นะคะ ปรับแต่งใบหน้าให้ดูสวย แล้วก็ดูเด็กขึ้น เติมเต็มขึ้น แล้วก็ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำเลยนะคะ เมื่อเทียบกับหน้าข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ใครนะคะที่ต้องการฉีดแล้วเห็นผลลัพธ์ในทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องแก้ไขแน่นอนนะคะ แล้วฟิลเลอร์ที่เราเลือกใช้เป็นฟิลเลอร์แท้ทั้งหมดนะคะ ให้เพื่อนๆดูรีวิวคนไข้ท่านนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าใบหน้าข้างนี้นะคะ ได้รับการเติมเต็มให้ดูดีแบบมีธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำหลังทำเลยนะคะ เราใช้ฟิลเลอร์ในการฉีดนะคะ ยกหน้าได้นะคะ แล้วก็เติมเต็มได้ ข้างนี้ยังไม่ทำค่ะ เห็นผลลัพธ์หลังการรักษาทันทีนะคะ ใบหน้ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราถามความรู้สึกคนไข้กันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
อาชอบค่ะ
ชอบเลยนะคะ เห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะคนไข้
เปลี่ยนไปเยอะค่ะ
ดีขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าใบหน้าคนไข้ข้างนี้นะคะ เติมเต็มขึ้นนะคะ ส่วนหน้าข้างนี้เนี่ยยังเป็นร่องลึกอยู่เลยนะคะ แล้วก็ใบหน้าข้างนี้ได้รับการเติมเต็มโดยที่ไม่มีรอยเขียวรอยช้ำหลังทำนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมดนะคะ ดูจากรางวัลการันตีของเราได้นะคะเดี๋ยวคนไข้โชว์รางวัลให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นรางวัลของบริษัทนะคะ ตัว Allergan นะคะ ปีล่าสุดเลยนะคะ ชื่อคลินิกเรานะคะ อทิตาคลินิกค่ะ ตัวหมอเป็นอาจารย์ด้านสอนปรับรูปหน้านะคะ แล้วก็สอนเรื่องของการร้อยไหม แล้วก็รวมถึงฟิลเลอร์ด้วยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาหน้าโทรมนะคะ บอกเลยต้องมาอทิตาคลินิกนะคะ คนไข้เป็นยังไงบ้าง มั่นใจไหมคะ
ค่ะ
หายกลัวไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งทำครั้งแรกไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เรามีรางวัลการันตี confirm โดยคนไข้จริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เรามีส่วนลดและมีส่วนแถมพิเศษให้กับเพื่อนๆด้วย ราคาฟิลเลอร์ของเราก็ไม่แรงนะคะ ราคาเข้าถึงได้ใช่ไหมคะคนไข้
ค่ะ
ฝากรีวิวสวยๆของคนไข้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราลาเพื่อนๆทางบ้านกันค่ะ